สวัสดีค่ะ พบกับละมุลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีฮอตสุดๆเลยนะคะ ก็คือผู้ป่วยไตในระยะสี่ไปห้านะคะ ก็คือไม่มีในเรื่องของความรู้นะคะ ก็ไปทานนะคะ ไข่ขาวบวกกับน้ำข้าวนะคะทำให้ค่าไตเนี่ยลดลงนะคะ แล้วก็มีภาวะที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะคะว่าเมนูไข่ขาวน้ำข้าวเนี่ยไม่เหมาะกับผู้ป่วยไตในระยะสี่ไปห้านะคะ เพราะว่าในน้ำข้าวเนี่ยมีโปรตีนและวิตามินเกลือแร่เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในผู้ป่วยไตในระยะสี่เนี่ยคือมีการคั่งของเสียเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลในเรื่องของอ่าเพลียอาเจียนนะคะ บวมทานอาหารไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้นะคะไม่แนะนำนะคะ อันตรายมากๆค่ะ มาฝากเตือนไว้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่ป้าน้าอานะคะ ที่ไปดูหรือว่าไปฟังต่อๆกันมาเนี่ยคืออันตรายมากๆค่ะ ฝากไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ